กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ มาสอนวิธีนะครับสำหรับท่านที่แบบว่าเข้ามาทำ สิทธิ์คนละครึ่งเป็นครั้งแรกนะครับผมเพราะว่า ตัวผมเองก็เพิ่งทำสิทธิ์นี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ตัวผมเองก็เคยทำ ของเราชนะไปแล้วนะครับผมก็ คือสำหรับท่านใดที่แบบว่าเพิ่งเข้ามา สมัครเรา สมัครคนละครึ่งเป็นครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมนะครับเข้าไปที่เว็บคนละครึ่งนะครับผม search ใน Google ก็ได้นะครับแล้วก็ไปสมัครกันนะครับผม มีให้ตั้งแต่ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็รายละเอียดต่างๆเข้าไปนะครับผมพอได้ รับข่าวสารครบถ้วนแล้วนะครับผมก็จะมีอันนี้เกิดขึ้นนะครับ เขาเขียนว่าท่านได้รับสิทธิ์แล้วนะครับผมก็ดูอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ต่อไปเลยนะครับผม ก็ไปที่คำว่าเติมเงินเข้า G Wallet นะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกธนาคารที่ท่านจะเติมได้เลยนะครับผม ผมเลือกกสิกรแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปที่ ตัวนี้นะครับผม <coughs> อย่าลืมนะครับคำว่า G Wallet ID ตัวนี้นะครับผมก็คือ เราอย่าลืมนะครับก็คือว่าเราต้อง Copy ไปใส่ก่อนนะครับผม Copy เขียนคำว่าคัดลอกไว้ก่อนเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อันนี้คือมาบอกเป็นการแนะนำไปนะครับแล้วก็ ไปที่ข้างล่างสุดนะครับผมที่มีว่าตัว K Plus นะครับผม ที่เขียนว่าเปิดแอปเพื่อเติมเงินนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดคำว่าคัดลอกตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกที่หลังนะครับผมว่า ตัวนี้มีความสำคัญยังไงนะครับผมหลังจากการคัดลอกแล้วนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับผมเขียนว่าคัดลอกรหัส G Wallet บนปุ่มให้คัดลอกนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือ เข้าไปที่แอป K Plus นะครับเพื่อทำการเติมเงิน อันที่3นะครับไปยังเมนูเติมเงินจากนั้นไปที่คำว่าค้นหาด้วยชื่อและรหัสนะครับผมและพิมพ์ด้วยที่คำว่า พร้อมเพย์ e-wallet นะครับอันที่4ก็คือนำ G Wallet ID นะครับไปวางใน ที่คำว่า e-wallet ID นะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินตามที่ ได้บอกไปข้างต้นนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะ <coughs> ทำให้ดูเลยนะครับ เขาจะลิงก์ไปที่ K Plus ทันทีนะครับผม แล้วก็กดไปที่ธุรกรรมนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตข้ามขั้นตอนไปนะครับผม ก็เข้ามาสู่ตรงนี้แล้วนะครับผมซึ่งตัวเงินของผมนะครับอันที่เติมไปแล้วเนี่ยก็คือจาก 1,000 นะครับผมก็จะเหลืออยู่ประมาณ792 บาทนะครับ ซึ่งเราจะไปที่คำว่าเติมเงินเลยนะครับผมหลังจากคำว่าโอนเงินนะครับข้างบนสุดเลยเข้าไปที่เติมเงินนะครับ เข้าไปเลือกคำว่า e-wallet นะครับผมตรงคำว่าบริการทั้งหมดนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเราต้องไปที่ e-wallet เพราะอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ไปที่ e-wallet นะครับเขาจะไม่รู้ว่าเราจะต้องเติมสายอะไรนะครับผม แล้วก็ ก่อนข้างล่างสุดนะครับผมเขาจะเขียนคำว่าพร้อมเพย์นะครับ e-wallet ก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ข้างล่างนะครับผมก็จะเขียนเขาไว้ว่า หมายเลข e-wallet นะครับผมซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมบอกว่าที่ให้กด copy เอาไว้นะครับผมให้มากดที่ place อย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็เขาจะขึ้นคำว่าวางนะครับผมซึ่ง ก็เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับก็ ใส่จำนวนเงินเลยนะครับผมใส่จำนวนเงินตามนี้เลยนะซึ่ง e-wallet นะครับข้างบนเนี่ยผมทำไปแล้วนะครับผมก็เลยแบบว่าไม่ได้ copy ไว้ให้ดูนะครับผมก็คือพอหลังจากที่ทำเสร็จนะครับเขาก็จะลิงก์กลับไปที่เดิมนะครับผมหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะเขาจะเขียนคำว่า กลับเข้าเมนูหลักนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับผมอันนี้คือทำของผมจริงเองจริงๆแล้วนะเพราะว่าถ้าสมมติเกิดว่าแนะนำไปเดี๋ยวคงจะไม่ค่อยเข้าทีสักเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาร์ทไปเลยนะครับ <coughs> ไปที่เป๋าตังค์นะครับผม เข้าไปที่ K Plus นะครับแล้วก็บวกนะครับผม อันนี้คืออยู่ในแอปเป๋าตังค์อยู่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกดไปที่นี้นะครับผม มาดูกันเลยนะครับ ไม่ขึ้นนะครับผมอ๋ออันนี้ขึ้นแล้วนะครับให้มีขึ้นนี้นะครับผมแล้วก็กดคำว่าวางนะครับ แล้วกดคำว่าวางเสร็จแล้วนะครับผมก็จะกดไปที่ตัวเงินนะครับเอาตีสัก100แล้วกันนะครับผม เพื่อให้ดูกันง่ายๆนะครับก็กดคำว่าตกลงนะครับผม แล้วก็ไปถัดไปนะครับเมื่อสักครู่มีเงินอยู่700นะครับผมก็คือ อันนี้เดี๋ยวผมพิมพ์เอาไว้นะครับว่าเติมเงินเข้า G Wallet นะครับผม ก็คืออาจจะช้านิดนึงนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับจำกันหลายๆท่านที่แบบว่าอาจจะลืมก็ได้นะครับผมว่าเราเติมเงินอะไรไปบ้างนะครับก็ เติมไว้เป็นความทรงจำพิเศษนะครับผม นี่นะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับอันนี้นะ ซึ่งผมใส่ไปแล้ว100นะครับ นี่นะครับผมเขาจะเซฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเขียนว่าเติมเงินผ่าน G Wallet นะครับผม ก็หลังจากนั้นนะครับให้เรากลับไปที่ กลับหน้าธุรกรรมนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเหลือ600แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอันนึงนะครับผมก็คือ ย้อนกลับไปนะครับ นี่นะครับผม เข้ามาที่คำว่าธนวันสุรธรรมนีแล้วนะครับ จากเมื่อสักครู่นะครับผมมีอยู่เงินอยู่แค่300นะครับ ก็เติมเข้ามาแล้วนะครับผมเป็น400แล้วนะ เพราะว่าเมื่อสักครู่ผมใส่ไป100บาทนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ ยังทำวิธีการเติมเงินของคนละครึ่งไม่เป็นนะครับผมหรือว่ายังทำไม่ได้นะครับ สามารถดูคลิปนี้และนำไปใช้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ช่องธนวัน Channel นะครับผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ผมจะใส่แฮชแท็กว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมสำหรับการเติมเงินคนละครึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวฝากคุณผู้ชมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธนวัน Channel ไว้ด้วยนะครับผมก็ ขอลาตัวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรต่างๆที่แบบว่า จะสามารถที่จะช่วยเหลือคุณผู้ชมทุกท่านได้อีกยังไงนะครับผมก็จะมาหาเกร็ดเล็กๆน้อยๆมา เสริมในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย